สวัสดีครับ วันนี้ฟูจิครับจะมารีวิว ลูกอมออเรนเจอร์นั่นเองนะครับ มีกัปตันอเมริกาฮักและก็ไอรอนแมนนั่นเอง มาแกะกันเลย ว้าว ข้างในจะมี เอ่อ นี่นะครับ เป็น ตุ๊กตาเล็กๆอย่างนี้เป็นโมเดล ไอรอนแมนอย่างนี้แล้วก็มีรูปฮักด้วยนะ ลูกอมนี่ลูกอม มาแกะกันเลย มา อืม อืม มันจะมีรูปเอ่อรูปโล่กัปตันอเมริกากับรูป หัวไอรอนแมนแล้วก็ ฮักนะครับ ตัวต่อไปฮักนะครับ มาแกะกันเลย ว้าว นี่นะครับ เป็นตุ๊กตาเล็กๆเหมือนเดิม ก็ จะมีรูป ตุ๊กตาแล้วก็จะมีรูปตัวที่มันยิงธนูนะครับ นี่มันก็จะมีลูกอม เหมือนไอรอนแมนเมื่อกี้นะครับ นี่เดี๋ยวจะตั้งเป็น พวกตุ๊กตาเล็กๆนะ นี่ ตัวสุดท้ายคือกัปตันอเมริกานั่นเอง แกะกันเลย ว้าว ก็เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมันจะไม่ใช่มาแบบตุ๊กตา มันจะมาแบบ เหมือน พวงกุญแจทุกคน เป็นรูป ไอรอนแมนนะครับ ดูสิ สติ๊กเกอร์ ว้าว รูป รูปนิฟิลลี่นะครับ ดูสิ นี่นะครับคือลูกอมที่อยู่ในหัวอเวนเจอร์นะครับ ถ้าทุกคนอยากกินก็ไปซื้อมาได้นะครับ สำหรับวันนี้พุทธิครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย